พระสมเด็จโมคคัลลาสารีบุตร วัดนางชี ปี 2509 (หลวงปู่โต๊ะ ปลุกเสก) ดำเนินการจัดสร้างปีพุทธศักราช 2509 โดยท่านพระครูประสาทสมาธิคุณ วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ใช้ระยะเวลาการจัดสร้างนานถึง 9 เดือนเศษ เนื้อหามวลสารผงวิเศษมากมาย มวลสารผงวิเศษต่างๆที่ใช้จัดสร้าง ผงทำพระของขวัญ ผสมเส้นเกศาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงเรียนคัมภีร์ของหลวงพ่อสดทำถวายพระอาจารย์ผึง วัดสองพี่น้อง สุพรรณบุรี ผงมหาราชของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ทำถวายพระครูวิริยะกิตติ (หลวงปู่โต๊ะ) รวมผงพระคัมภีร์ที่หลวงปู่โต๊ะทำเองด้วย ผงทำพระของหลวงพ่อโหน่ง วัดอัมพวัน สุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระวิปัสสนาจารย์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ผงพระคัมภีร์ต่างๆ เช่น ปัฐมัง อิทธิเจ มหาราช สุกิตติมหาพาหุง ครบ 12 คัมภีร์ ผงพระกุเก่ามีว่านดินชินผงสำริดจากสุพรรณบุรี กำแพงเพชร สุโขทัย เป็นต้น คุณโลมลาผงหลวงปู่เฒ่าวัดหนัง ท่านเจ้าคุณโพธิวรคุณวัดโพธิ์นิมิตรมอบผงที่ท่านทำเอง พระครูวิริยะกิตติ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีมอบผงที่ท่านทำเอง พระครูสมุห์อำพล วัดปราสาทมอบผงว่าน108 คุณชลอ เปรมสวัสดิ์ มอบผงหลวงปู่ชูวัดนาคปก <coughs> พระผงขุนแผนหักและดอกมะลิที่ถวายหลวงพ่อทิพวารี เป็นต้น วาระพิธีพุทธาภิเษกวาระที่หนึ่ง หลังจากทำการพิมพ์พระได้ตามจำนวนแล้วเสร็จ ได้ถวายให้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเมตตาปลุกเสกตลอดไตรมาส 3 เดือน วาระที่สองทางวัดนางชีได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ 9 รูป ทำพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งก็เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงทั้งนั้น นามพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณที่ร่วมพุทธาภิเษก 1 หลวงปู่นาควัดระฆัง 2 เจ้าคุณผลวัดหนัง 3 คุณพ่อไพฑูรย์ วัดโพธิ์นิมิตร 3 หลวงพ่อไพฑูรย์ วัดโพธิ์นิมิตร 4 หลวงพ่อผิน วัดพระเชตุพน 5 หลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ 6 หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ 7 หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ 8 หลวงพ่อแดง วัดทุ่งคอก 9 หลวงพ่อนวล วัดไก่เตี้ย วาระที่ 3 พระที่เข้าอยู่ปริวาสปฏิบัติธุดงค์ 50 รูป ร่วมกันปลุกเสก 15 วัน ณ วัดพายทอง จังหวัดอ่างทอง วาระที่ 4 นำเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกโดย108 คณาจารย์ที่วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี วาระที่ 5 เข้าร่วมพุทธาภิเษกวัดอื่นๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดอีกหลายวัดอาทิวัดกัลยาณมิตร วัดสุทัศน์ วัดราชสิทธาราม วัดประดู่ วัดเศวตฉัตร วัดระฆัง วัดใหญ่ศรีสุพรรณ เป็นต้น พิธีอาราธนาดังนี้ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทโธภควา ธนะโภคาสัมมาอาราหัง ถ้าภาวนาทำสมาธิว่าสัมมาอะระหัง คำอธิษฐานขอเดชะเจ้า ขออภัย คำอธิษฐาน ขอเดชะ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณครูอาจารย์ คุณบิดามารดา ทั้งห้าประการนี้กับบุญบารมีที่ข้าพเจ้ากระทำไว้แล้ว มีมากน้อยเท่าใดจงมารวมกันเป็นพลังอภินิหารบันดาลให้ ข้าพเจ้าและครอบครัวบริวารจงปราศจากทุกข์ภัยอันตราย มีความสุขพบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ วงเล็บปรารถนาตามต้องการเทอญ ขออภัยหากผิดพลาดประการใดครับ ที่มาเพจอาจารย์อภิชาติชินโชติ ฆราวาสขมังเวทแห่งยุค